โอเคโอเคได้ได้ได้
ครับ
โอเคไปเนาะ อ่ะมาพูดถึงงานวันนี้หน่อยออสการ์จริงๆสำหรับนักแสดงรุ่นใหม่อะค่ะหนังออสการ์นี่มันไกลตัวเราไหมสำหรับ gen เนี้ยเออรู้สึกว่าหนังดูยากๆหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
โอ้สำหรับผมนี่ถือว่าไกลตัวสุดๆเลยครับเพราะว่าคืออย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าผมเพิ่งเล่นงานมาแค่เรื่องเดียวใช่ไหมครับแล้วแบบว่า แล้วเราก็ได้มางานนี้เลยมันรู้สึกแบบ มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากเลย
จริงๆกับหนังออสการ์นี่เราเคยแบบว่ามีประสบการณ์ชอบดูหรืออะไรยังไงไหมเรามองว่ามันเป็นหนังที่ดูยากอะไรอย่างงี้ไหมคะหรือว่าจริงๆมันได้เรียนรู้เรื่องการแสดงจากการดูหนังประเภทนี้
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันมีแบบว่าเหมือนทั้งง่ายและยากครับผมคือผมรู้สึกว่าการที่เราได้ดูหนังแบบว่าที่ได้เข้าชิงออสการ์เนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบได้ให้ประสบการณ์เราในการแบบดูหนังอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
ค่ะ
ผมว่าหลังพวกนี้มันมีหลายแง่มุมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสะท้อนสังคมไม่ว่าจะเป็นทางด้านดูเพื่อบันเทิงหนังออสการ์ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหลายแนวเลยครับก็คิดว่าบางอันมันก็ไกลตัวแล้วบางอันเราก็เฮ้ยมีความรู้สึกว่าเราสามารถ relate กับมันได้ครับ
ครับอืม
ค่ะอย่างปีนี้มีเรื่องไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษหรือนักแสดงคนไหนบ้างคะ
ครับสำหรับผมนะผมก็ คือเชียร์วิลสมิธแหละครับผมเพราะว่าคือผมอะติดตามผลงานวิลสมิธมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรื่องอะไรอะ I Am Legend หรือว่าพวก Men in Black อย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเขาแบบ คือผมชอบเวลาเขาแสดงมันรู้สึกแบบ มัน entertain ดีแล้วก็แบบเขาเข้าถึงบทบาทได้ดีมากๆเลยครับ
ครับ
มีเรื่องไหนไหมคะมีนักแสดงคนไหนไหม
อ๋อ ผมก็ของผมก็เหมือนที่พูดในเวทีครับเป็นเรื่อง Drive My Car ครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอีกหนังอีกเรื่องหนึ่งของเอเชียคล้ายๆกับตอนที่ Parasite ได้เข้าไปชิงออสการ์ครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะส่งเสริมหนังเอเชียให้มันเป็น worldwide ให้มัน
ครับ
global ครับ
โอเค โอเควันนี้มาร่วมงานกันเป็นไงบ้างคะได้เจอแฟน
ก็ รู้สึกคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ครับเพราะว่าเราก็ห่างหายจากบรรยากาศแบบนี้ไปนานเนาะตั้งแต่
ใช่
ช่วงอีเวนต์ไหนจะโควิดอีกใช่เราก็รู้สึกว่าเออเหมือนแบบ กลับได้มาเจอแฟนคลับมันตื้นตันใจมากๆเลยครับ
อืม ครับก็รู้สึกว่าการที่ได้มาเจอแฟนคลับแบบนี้รู้สึก refresh ขึ้นมาพอได้เห็นผู้คนเพราะก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเป็นออนไลน์เนาะ
ใช่ครับใช่เป็นงานไลฟ์อะไรอย่างงี้
ด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็จะเห็น ทางไลฟ์เห็นออนไลน์หรือเห็นเป็นคอมเมนต์แต่พอได้มาเห็นตัวจริงๆแล้ว
ครับ
ได้มาได้ยินเสียงได้มาพูดคุยกับคนหลายๆคนก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ ใช่ครับอย่างตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ครับยังตกใจอยู่เลยครับ
ใช่ ครับ
ๆเราจะมีซีรีส์ให้แฟนๆได้ติดตามด้วยยังไงบ้างคะ
ครับก็เดี๋ยวมีซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ก็
ใช่ครับ กำลังอยู่ในช่วงกระบวนการ
กำลัง ครับอยู่ในช่วงกระบวนการอ่านบททวนบท
ใช่ครับ อ่านบทใช่ครับใช่
แล้วก็รอถ่ายครับผม
ครับผม
บอกว่ามันจะบทบาทเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับก็คือตอนที่เป็นเรื่องปลาบนฟ้าก็จะเป็นเรื่องของเด็กมหาลัยเนาะ
แบบว่าเด็กมหาลัยรักวัยใสอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
รักไว้ใสแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมามากก็เพราะด้วยความที่ว่าอย่างเช่นตัวละครผมเนี่ยชื่อหนึ่งเดียวเป็นลูกของมาเฟีย
คน ครับ
ที่พ่อถูกสังหารระหว่างที่ตัวละครของพี่ปอนก็จะชื่อว่าปาล์มนะครับก็
ครับเป็นเหมือนกับ
เป็นเหมือนเป็นบอดี้การ์ด
เป็นลูกของคนขับรถครับ
ใช่ให้กับหนึ่งเดียวครับก็จะมีelement ของการฆ่ากัน element ของดราม่าการหนีซ่อนแล้วก็การสืบสวนด้วยครับ
ครับก็เรื่องนี้จะค่อนข้างหนักอย่างมากเลยครับแต่ว่าก็รู้สึกท้าทายแล้วก็อยากทำมากๆเลยเพราะว่าคือผมอะแบบทุ่มเทกับเรื่องนี้แล้วก็เหมือนไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมเรียนคิวบู๊อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็อยากทำออกมาให้เต็มที่ให้แฟนๆได้ดูครับ
มันถึงขั้นต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเลยใช่ไหมคะ
ครับคือตัวผมเองอ่ะแบบ เราไม่มีประสบการณ์การแสดงค่อนเยอะอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเออเรื่องนี้เราอยากทำให้ดีที่สุดเพราะเห็นหลายๆคนก็คาดหวังด้วยแล้วก็ เลยอยากทำให้เต็มที่ครับ
เรื่องนี้มันจะมี moment ให้เราได้ดูไหมอ่ะ moment
แน่แน่
อันนั้นก็ต้องรอดูในเรื่องครับผม
ว่าอาจจะมีใช่ไหมคะ
แน่นอนว่าจริงๆมันก็มีอยู่แล้ว
<laughs> ฮะ มันก็มีแต่ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนหรือว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องติดตามดูกันในเรื่องครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ปอนและอย่างปอนนะคะเป็นบอดี้การ์ดเนาะต้องมีฟิตหุ่นอะไรยังไงไหมเอ่ย
นอก
โอ้โหคือตัวผมเนี่ยคือฟิตหุ่นค่อนข้างหนักมากเลยครับช่วงนี้เพราะว่าก็คือไปฟิตเนสทุกวันเลยใช่ครับไปฟิตเนสทุกวันเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเรื่องนี้เราเป็นบอดี้การ์ดนะหุ่นเราก็ต้อง firm เข้าไว้ใช่เพราะว่าเราจะมาดูแลเขาอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบคนแบบผอมแห้งขี้ก้างอย่างเงี้ยคงไม่ได้อะ
ตอนนี้มันได้ถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้วเอ่ยปอน
ก็
ไว้รอดูตอนเปิดกล้องดีกว่าไว้
ไว้รอดูครับ
อ๋อ
รอดูตอนเปิดกล้องดีกว่า
คืออยากเห็นไงเขาอยากรู้ว่าเออไม่
อย่ายังไม่ spoil ยังไม่ spoil แหม
spoil เนาะ
แสดงว่ามีภูวินนี่คือไปด้วยหรือเปล่าคะเออไป
เออ ไปด้วยกันออก
อ่า
แบบว่าฟิตหุ่นกันหรือเปล่าหรือยังไง
ยังไม่ spoil ดีกว่าผมว่านะรอเป็นรอให้เห็นจัดๆกันดีกว่า
ก็
ครับผม
อ่ะนอกจากนี้แล้วมีเตรียมพร้อมอะไรอีกบ้างคะสำหรับซีรีส์อันนี้ค่ะ
ถ้าเป็นสำหรับผมก็จะมีคิวบูครับคิวบูแล้วก็พวกการเรียนว่ายน้ำเพราะว่าผมเองว่ายน้ำยังไม่ค่อยเก่งมากก็ต้องไปฝึกและพัฒนาทักษะการว่ายน้ำครับเพราะว่าเราก็ มันไปถ่ายกันต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีลงทะเลแบบไปเหมือนกับว่าเราก็มีลงทะเลใช่
ใช่ ใช่ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็มีอีกหลายอย่างที่เราสองคนต้องพัฒนาแล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสองคนจะต้องไปทั้งเวิร์กช็อป
ครับ
ทั้งเรียนรู้เพื่อที่จะให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดครับ
ครับผม ครับ
แล้วอย่างตอนนี้ค่ะเพื่อนๆเข้าห้องเข้า safe house
อ่าครับ
อันนี้เราไม่ได้เข้ายังไงบ้างคะอยากเข้าไหมเอ่ย
ฮะ
ก็
คิดถึงบรรยากาศไหม
ฝากความคิดถึง
ฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆแล้วกันครับ
ของเพื่อนในเซฟเฮาส์แล้วกันครับก็คอยเอาใจช่วยเชียร์แล้วกันว่า
ครับ ใครจะเป็นคิง
ใครจะเป็น king และใครจะได้
ใช่
gadget สุดพิเศษไปกันนะครับผม
ผมก็ดูอยู่ตลอดครับ Safe House อะไรเงี้ยเห็นนีโอรั่วอะไรเงี้ยก็เห็น
<laughs> แล้วก็แอบไปเห็นพี่เอิร์ธกับหมอนข้างของเขา
<laughs>
<laughs> ใช่ก็เอาใจช่วยอยู่ครับ
เอาแล้วอย่างที่ไปรักษาตัวโควิด
แล้ว โควิด
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮเป็นโควิดคือเมื่อเดือนที่แล้วผมป่วยทั้งเดือนเลยครับคือต้นเดือนเราก็ท้องเสียแล้วพอมาสิ้นเดือนเราก็เป็นโควิดอีกมันก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่บ้านพักผ่อนด้วยแหละครับผมใช่เพราะว่าเราแบบทำงานมาตลอดเนาะปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เดือนที่แล้วก็เหมือนเป็นเดือนพักผ่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ๋อ ใช่แต่เราสองคนก็โชคดีที่ได้ฉีดวัคซีนเพราะว่าถ้าไม่ฉีดก็น่าจะแย่กว่านี้เยอะ
ใช่ครับใช่ น่าจะแย่กว่านี้ครับ
<laughs> อาจจะแย่กว่านี้เยอะแต่พอฉีดวัคซีนไปแล้วก็ช่วยทำให้เบาได้เยอะขึ้นครับ
ครับ
แต่ตอนนี้มันมีอาการอื่นไหมแบบพวกลองโควิดอะไรเราเจอไหมครับ
ก็ สำหรับผมมีอาการ long term ก็คือ ไม่ค่อยได้กลิ่นครับแต่ว่าอาการนี้หายไปแล้วก็เป็นประมาณ เดือนเดือนกว่าๆหลังจากหายรอบหลังจากหายอาการหลักๆหายไปอะครับ
อ่ะของปอนเรา
ส่วนของผมก็จะมีอาการแบบหายใจลำบากนิดหนึ่งครับแล้วก็จะไอบ่อยอะไรอย่างงี้ครับผม
เออแล้วเวลาออกมาเจอคนอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง save อะไรหนักไหมกังวลอะไรไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วก็ใส่แมสแล้วมันก็ดูแลแบบพวกแบบฉีดแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ครับ
แล้วตอนนี้อาการดีขึ้นบ้างหรือยัง
ดีขึ้น
อาการดีขึ้นแล้วครับแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากกว่าครับได้เจอทุกคนเยอะๆใช่
เจอแฟน
ต้องตื่นเต้นเออ
ครับ คือ
เออได้เจอ
เป็นงานที่2เลยเองครับใช่ครับคือตอนอยู่ในห้องคือแบบใจเต้นรัวมาก
ที่สอง จากนี้จะมีการให้เห็นตลอดไหมงานคู่ของเราอะไรเงี้ยเออแฟนๆแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีมาเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวได้ออกมาเจอกันได้มาทักทายแล้วก็ได้มาคุยกันครับผม
ใช่ครับใช่ ครับ
ก็ตามกระแสตอบรับวันนี้แล้วก็น่าจะได้มีอีกครับ
น่าจะ <chuckles>
อย่างทั้งสองคนเห็นแบบว่าแซวกันผ่านทวิตเตอร์บ่อยๆเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อ่ะ
moment ตรงนี้
หลายคนอยากให้เป็นคู่จริงอะไรอย่างนี้
อ๋อยังไง
อืม
<laughs> นี่คือชงเองนะ
ยัง ยังไงดีครับยังไง
ยังไงดีก็
เออแซวกันเหรออ่ะ moment แซวกัน
เป็นการแซวกันครับแซวเล่นคุยคุยเล่นกัน
ครับ ใช่
อาจมีแฝงความจริงไว้บ้างอยู่
ครับใช่แล้วจริง
เออ
อาจ อาจทิมกันไว้บ้างอยู่
ๆจริงๆเราก็รู้ๆกันอยู่ครับอืม
อืม
อะไรเอ่ยที่รู้ๆกันอยู่
เออพี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ
แอบบอกนิดนึงได้ไหมคะ
อ่า
อา
พี่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ก็รู้เอง
อ๋อ
เออ
แต่พี่อยากรู้ผ่านสื่อ
<laughs>
เออ
และอย่างปอนอะพอแบบซีรีส์เรื่องแรกจบเนี้ยคือแบบว่าคนติดตามเราเยอะขึ้นนี่เป็นยังไงบ้างคะปอน
ครับ โอ้โฮรู้สึกแบบเอาจริงๆแล้วตั้งตัวแทบไม่ทันเลยครับเพราะว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าคนตามพวกเราอะไรเงี้ยจะเยอะขึ้นขนาดนี้อะไรงี้แล้วบวกกับว่าคือแบบเราเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยอะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าโอ้โฮเป็นอะไรที่เร็วมากๆเราก็ต้องเหมือนกับว่าปรับตัวค่อนข้างมากเลยครับเพราะว่า คือ เราต้องแบบ เหมือนแบบไปเรียนพูดไปฝึกทักษะ skill การแบบบุคลิกภาพเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเลยครับ
ค่ะถือว่าสนิทกันแบบนี้ร่วมงานกันมานานมากมีประทับใจอะไรกันและกันบ้างค่ะ
ความประทับใจ
โอ้โฮ
ประทับใจกันแล้วกันผมว่าสิ่งที่ผมประทับใจของพี่เขาคือเขาเป็นคนที่ทำงานหนักครับเขาเต็มที่ เวลาเขาทำอะไรเขาก็แอบเป็นห่วงนะ <laughs> เขาเป็นคนที่เวลาเขาตั้งใจทำอะไรเขาจะทิ้งทุกอย่าง ก็ทำสิ่งนั้นเลย
ครับ
ครับซึ่งผมว่าโดยรวมแล้วเป็นสิ่งที่ดีครับก็คือ
ครับ
ให้เวลากับสิ่งที่อยากจะทำให้แรงและให้ใจกับสิ่งที่อยากจะทำครับ
ส่วนตัวน้องเขาก็คือรู้จักกันมาเกือบ2 ปีแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าเราได้
ครับใช่
เจออะไรหลายๆอย่างมามากมายด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราประทับใจในสิ่งที่คือเวลาน้องเขาทำอะไรอ่ะน้องเขาจะมีความแบบค่อนข้างละเอียดครับใช่แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นคนแบบเก็บ detail เนี้ยค่อนข้างดีเลยอะไรเงี้ยใช่ ก็
นั่นแหละก็ <laughs> นะก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆนานๆครับ
โอเคอ่ะฝากดีกว่าค่ะ ฝากถึงแฟนๆหน่อยเขารอติดตามเรากันเยอะ
ก็ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันในวันนี้
ครับ
ครับขอบคุณมากที่เข้ามาเชียร์ส่วนใครที่อยู่ทางบ้านก็ดูผ่านสื่อต่างๆแล้วกันก็ หวังว่าหลังสถานการณ์มันซาเนาะหลังพวก
ครับใช่
หลังที่เราสามารถเดินทางได้ไปนู่นไปนี่ก็จะได้พบเจอทุกคนนะครับผมแต่สำหรับตอนนี้ก็
ครับ
อยู่กันอย่างปลอดภัยนะครับคอย
ครับ
save ตัวเองกันด้วยนะครับผม
ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ แล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้นะก็ตื่นเต้นมากๆครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ